สวัสดีพี่น้อง ทุกคนสวัสดีครับ ปัญญาพารวยครับพี่น้อง วันนี้ปัญญาพารวยจะมาลงคลิป เกี่ยวกับจัมสตาร์ทรถยนต์ เวลาแบตเตอรี่เราเสีย เวลาแบตเตอรี่เราเสียนะพี่น้อง รถยนต์เราติดไม่ได้ เราก็ต้องใช้ไอ้จัมสตาร์ทตัวนี้ เราต้องใช้ตัวนี้ อันนี้ผมซื้อมานานนั่นแหละพี่น้อง แต่นี่ผมจะมาพูดเรื่องปัญหา ของไอ้ชุดจัมสตาร์ทพี่น้อง เวลาเราซื้อมาแล้วนะ <coughs> ไอ้ชุดจัมสตาร์ทเขาจะแถม หัวหนีบมาให้เรา เนี่ยหัวหนีบตัวนี้พี่น้อง หัวหนีบตัวนี้ เขาจะแถมหัวหนีบตัวนี้มาให้เรา จะมีลักษณะขาวกับดำ อย่างเงี้ยนะพี่น้อง ตัวนี้เขาจะแถม แต่ตัวนี้ ผมมาซื้อนะผมมาซื้อใหม่พี่น้อง นะนี่ก็คือชุด จัมสตาร์ท อันนี้เป็นแบตชุดจัม เสร็จแล้วก็แถมอันนี้มาให้ด้วยนะปั๊มลมพี่น้อง ปั๊มลมนี่ก็สูบมอเตอร์ไซค์ได้ พี่น้องแต่สูบรถยนต์ไม่ได้ สูบได้แต่ลมไม่พอพี่น้อง ผมซื้อมาเท่าไหร่จำไม่ได้นะไม่บอกพี่น้อง จำไม่ได้แล้ว ทีนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์อย่างนี้พี่น้อง <coughs> ไอชุด จัมสตาร์ทตัวเนี้ยเวลาแถมเขาแถมตัวนี้ให้มาพี่น้อง นี่แถมหัวหนีบ มาใหม่ๆเลยผมก็ เอาแบตนี้ไปชาร์จให้เต็ม 100% เสร็จแล้วผมก็ลองเอาไปสตาร์ทโดยแพทถอดแบตผมออก ลองไปสตาร์ทมันสตาร์ทไม่ติดพี่น้อง มันสตาร์ทไม่ติดมันไหม้ ควันกุบขึ้นมาเลยจนพลาสติกตัวเนี้ยละลายพี่น้อง อันนี้เป็นตัวที่สอง ตัวแรกมันไหม้เสียไปแล้ว ตัวที่สองผมซื้อมา ก็ซื้อมาเหมือนเดิมเนี่ยราคาแค่ ประมาณ200ตัวเนี้ยพี่น้อง ประมาณ ถึง200เปล่าประมาณ200เนี่ยนะ เนี่ยผมซื้อมาใหม่มันก็เสียอีกเหมือนเดิม ใช้ไม่ได้ ทั้งที่แบตเรายังเต็ม แต่ตัวนี้ใช้ไม่ได้อีกเหมือนเดิม ผมจะบอกพี่น้องอย่างนี้ว่า พี่น้องอย่าซื้อนะ อย่าซื้อนะเนี่ยพี่น้องดูลักษณะไว้เลย ลักษณะอย่างนี้ นะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ นี่ พี่น้องอย่าซื้อ อย่าซื้อ นะ แต่ตัวนี้ ผมซื้อมาใหม่ ตัวนี้ผมซื้อมาใหม่ผมจะเล่าให้พี่น้องฟัง ตัวนี้ผมซื้อมารวมนู่นรวมนี่ตก 500-600ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเท่าไหร่ ตก 500-600 บาทตัวเนี้ยพี่น้อง ไหนๆจะซื้อแล้วผมก็ลองซื้อของดีดูซิมันจะเป็นยังไง ไอ้แพงมันน่าจะดีกว่าเนาะ พี่น้อง เสร็จแล้วผมลองเอามาเสียบและเอาไปลองจำดูสตาร์ท แจ๋วเยี่ยมพี่น้องติดชึ่ง ติด แล้วก็ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไรเลยไม่ไหม้ไม่อะไรทั้งสิ้นรถยนต์เราติดได้ แต่ตัวเนี้ย ไม่โอเคนะพี่น้อง ตัวนี้ไม่โอเคนะ พี่น้องอย่าไปซื้อนะแบบนี้ อย่าไปซื้อนะไม่ได้ผล เนี่ยผมพังมาแล้ว2ตัวเนี่ยผมซื้อมาตัว200พังไปแล้ว2ตัวเนี่ย พี่น้องอย่าไปซื้อเด็ดขาดนะพี่น้องมันจะเสียเงิน ถ้าซื้อรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ นี่ซื้อรูปร่างหน้าตาอย่างนี้มัน ให้มันใกล้เคียงกับห้องผมเนี่ยพี่น้องก็ซื้อมาเลยราคาแพงๆหน่อย ตัวนี้ราคา 500-600ผมซื้อมาเนี่ยตัวนี้เฉพาะตัวนี้นะพี่น้องราคา 500-600 บาทผมจำไม่ได้แล้วอยู่ประมาณเนี้ย ตัวนี้ใช้ดี พอเสียบหนีบติดชึ้งเลยพี่น้อง ไม่ไหม้ ตัวนี้นะห้าม นะ ชุดปั๊มนี่ก็น่าจะซื้อมาหลายบาทอยู่แต่ผมจำไม่ได้เขาก็มีมาให้ครบชุดนะ มีแบต ชุดปั๊มมี พัดลม แล้วก็มี หัว อะไรบ้างสำหรับนี่ ชาร์จโทรศัพท์ได้พี่น้อง แล้วก็มี หัว เสียบไฟในรถ นี่หัวเสียบไฟในรถสำหรับว่า เราจะ ชาร์จโทรศัพท์หรืออะไรก็เขามีให้พี่น้อง มีให้ ส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวชาร์จ เป็นตัวชาร์จเวลาแบตตัวนี้มันหมด นะไฟมันเหลือน้อยเราก็เอาตัวนี้เสียบชาร์จเข้าไป นะ เวลาเสียบมันก็จะเป็นไฟแดงพี่น้อง เวลาเรา เลิกเสียบหมายความว่ามันเต็ม 100% มันก็ จะเป็นสีเขียว มันก็จะตัดเองพี่น้อง ผมก็มาสรุปให้ฟังว่าชุดจัมสตาร์ท ตัวที่ เขาส่งมาให้ลักษณะนี้ไม่ดี นะพี่น้องควรจะเลือกอย่างนี้ ควรจะเลือกอย่างนี้ ได้ผล อย่างนี้ผมพังไปแล้ว2ตัวไม่ได้ผลเสียเงินไปเฉย อันนี้ มาเล่าให้พี่น้องฟังถ้าพี่น้องคิดอยากจะซื้อแต่มันสะดวกนะพี่น้อง ผมเคยไปแบตเตอรี่ ไปหมดในกลางทุ่งนา ตัวนี้ผมติดรถเสมอเลยนะ เอาไปจำ รถก็ติด เห็นไหมมันแก้ไขให้เราได้ โดยที่เราไม่ต้องไปหาช่าง ต้องไปหาอะไรต้องหมดต้องเสียเงินอีกหลายร้อยพี่น้อง ต้องเสียเงินเสียเวลาเสียอะไรอีกหลายอย่างเหลือเกิน ถ้าเรามีตัวนี้ก็คือสะดวก พี่น้อง PANYA PARWY ก็เอามาลงให้ดู คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ขอให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้า PANYA PARWY จะ มาลงคลิป ที่มันมีประโยชน์ให้พี่น้อง ได้รับชมกันอีกสำหรับคลิปนี้ PANYA PARWY ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ